แล้วก็ติดกิ๊บไว้ก่อน ซ้ายขวาเราก็แบ่งเหมือนกัน นะ นะ พอได้เรียบร้อยนะเราก็จะหวีตรงลงมาก่อน เราจะทำการแบ่งขวางจากในสามเหลี่ยมด้านใน นะ สามเหลี่ยมด้านใน เราก็ติดกิ๊บไว้ ทีนี้เราก็จะกำหนดความยาวตามความเหมาะสม หรือว่าเราต้องการให้เปรี้ยวมากเราก็เอาขึ้นสูงหน่อยก็ได้ นะ เช่นกัน เราก็เทคนิคการตัดฟันปลาเหมือนกัน นะฮะ เพื่อที่เราจะไม่ให้กรอบทรงที่มันแข็งเกิน นะ ตัดน้ำมาเราก็ไม่ดึงไม่รั้งนะเราตัด ธรรมชาติ ถ้างั้นเดี๋ยวผมมันจะเกิดการ ดึงแล้วจะหดตัว เสร็จเราก็เก็บงานนิดนึง ส่วนด้านบน เราจะเน้นหน้าม้าที่แบบมีวอลลุ่มเพราะว่าผม นางแบบค่อนข้างด้านหน้าที่มันจะมีปริมาณที่น้อยนะ เราก็จะตัดเป็นหน้าม้าแบบ โอเวอร์คัต ด้านหน้าจะมีความพองตัวนะ จะมีความพองตัว แล้วก็ผมที่เหลือนะ หวีขึ้นมาที่แตะที่จุดมงกุฎขึ้นมา ตั้งฉากกับกะโหลกศีรษะ ใช้เทคนิคการตัดฟันปลาเหมือนกันนะฮะ สังเกตไหมครับ ว่าจะมีหน้าม้าคือ2ระดับ สลับกับสีด้านในแล้วก็ด้านนอกที่เข้มกว่า เสร็จแล้วเราก็ทำงาน ด้านหลังครับ เราก็เช็คทรงทีนึงครับ โอเคครับ สังเกตว่าผมด้านหลังลูกค้าจะมีเริ่มมีวอลลุ่มเพราะว่ามีการยกองศามันตัดก็จะได้วอลลุ่มเนี่ย นะฮะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการไดเช็คทรงครับ หลังจากที่เราโมไดเสร็จแล้วเราได้เช็ค ทรงผมที่เราต้องการแล้ว ทีนี้เราก็จะทำการ texture พอเราทำ texture ตอนผมแห้งเราจะรู้ว่าปริมาณผมมันมี ตรงไหนหนาบางแค่ไหน เราก็จะดู shape ทรงนี้มันเป็นประบ่า ก็คือตรงด้านเนี้ยมันจะมีปลายสวอนเข้าสวอนออกผสมกันนะฮะทีนี้เทคนิคการทำ texture เราก็จะทำให้มัน หวีรวมเลยนะ บิดขึ้นมือบิดขึ้นมาสู่องศาอย่างนี้เลยนะ คีบขึ้นนิ้วคีบขึ้นมา จะได้ที่การสับขนาน ผมด้านล่างมันจะเกิดการค้ำยัน ปลายมันจะสะบัด นะ ก็จะสับฟันปลาเทคนิคการตัดฟันปลาสังเกตว่าปลายมันจะเริ่มสวอนเพราะด้านในก็คือสั้นกว่า นี่นะ เราก็สับ มันก็จะเกิดการค้ำยันนะฮะ อันนี้เหมือนกันนะซ้ายขวาทำงานเหมือนกัน แต่การตัดเราต้องระวังนิดนึงนะฮะเพราะว่าเรา guideline เราจะเอาไว้ เราอย่าตัดออก ก็คือฐานล่างความยาวเท่าเดิมนะ เนี่ยสังเกตนะว่ามันจะมีไปสวอน แล้วก็ เช็ค นะฮะ เสร็จแล้วส่วนด้านหน้า สังเกตไหมด้านหน้าคือหน้าม้าสีชมพู เราจะตัดตรง แต่เราก็ไม่ต้อง ทำ texture มากนะ แล้วก็เก็บงานเล็กน้อย เพราะว่าเราเน้นมิติก็คือจะมีทำสีเข้มไว้ก็คือ จะให้มัน movement ผสมกันระหว่าง ไฮไลท์ เราจะไม่ตัดสั้นนะ เพราะเราตัดแบบ overcut ข้างในจะสั้นกว่าข้างนอกจะยาวกว่า ถ้าผู้ชมท่านใดสนใจที่จะเรียนออกแบบทรงผมก็เชิญได้ที่โรงเรียนออกแบบทรงผม GLAMMER ลาดพร้าว 101 วันนี้ผมและทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Where do I go? Help me. How will I know? I know, I know, I know.